ตอนนี้เราขับเครื่องบินมาถึงท่าอากาศยานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
Hello, Chili. <laughs> Please subscribe. Thank you. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้น้องชิวแต่งตัวสวยจังเลยจะไปไหนคะ
จะมาสมัครงานค่ะ
จะมาสมัครงาน
ใช่
สมัครงานอะไรคะ
สมัครงานเป็นนักขับเครื่องบิน
จะสมัครงานเป็นนักบิน
ใช่
เป็นกัปตันขับเครื่องบินเหรอคะ
ต้องค่ะ
อุ้ยแปดขวบแล้วจะสมัครได้เหรอ
สมัครได้สิคะ
จริงอะ
จริง จริง
ป่าป่างั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าว่าแปดขวบนี่จะสมัครเป็นนักบินได้ไหมอะนะ
ไปดูกันเลย ค่ะ พี่คะ หนูจะมาสมัครเป็นกัปตันเครื่องบินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สมัครได้ใช่ไหมคะ
สมัครสมัครได้ค่ะ
โอ้โห
เชิญขึ้นไปอยู่ด้านบนได้เลยนะคะ
โอ้โห นี่พร้อมให้ตั๋วเครื่องบินด้วยเลย เราสามารถขึ้นไปข้างบนได้เลยนะคะ
นี่จองชั้น first class ด้วย
First class เลยนะ โอเค ไปกันค่ะโอ้โห นี่คือสายการบินข้างบนนี้เอ่อมีที่นั่งแบบ วี ไอ พี นะคะ นี่ มันเป็นคาเฟ่นั่นเองนะคะ คาเฟ่ บนเครื่องบินจริงๆนะคะ
First class
เป็นแบบ first class เลยนะคะ ข้างบนนี้นะคะ ตั๋วเครื่องบินเนี่ยเราสามารถทำอะไรคะ เอาไปแลกเครื่องดื่มได้ด้วย ไหน เครื่องบินมีระเบียงด้วยเหรอ อุ้ยนี่ไง นี่เราสามารถออกไปตรงยังปีกเครื่องบินได้ด้วยนะคะ ทุกคนดู ว้าว
โอ้ยหนูกลัวหนูกลัวหนูกลัว
โอ้ยไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าเขามีระแนงอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมมีระเบียงตรงนี้ด้วย นี่
แต่เขาห้ามพิงนะ
ใช่เขาห้ามออกไปตรงนู้นนะคะ เขาให้อยู่แค่ในบริเวณโซนนี้เท่านั้น
เครื่องบินของจริงสามารถบินไปได้จริงอ่ะ
เราจะเกาะได้ไหม
ไม่ได้
เราจะยืนอยู่บนนี้ได้อยู่ไหม
ไม่
ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โห น้องชิวสวย โอ้ สวยมาก โอ้ยเป็นสีสีเลยอะ
เอ้ยตรงนี้มีชั้นสองด้วย อ้าวทุกคนตอนนี้น้องชิวเจอห้องทำงานของน้องชิวแล้วนะคะ
เจอห้องทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปขับเครื่องบินใช่ไหม โอ้ กัปตัน นี่คือห้องขับเครื่องบินนะคะ ทุกคนดู
มีเพลงด้วย
โอ้ มีเปิดเพลงให้ฟังด้วย นี่
เข้าไปได้เลย
นี่กัปตันต้องนั่งตรงไหนคะ
ต้องนั่งตรงไหนอะซ้ายหรือขวา
ตรงไหนคะกัปตัน ซ้ายหรือขวาดี
ขวา ดูก่อน
อ๋อ ข้างล่างเป็นอะไรคะ เป็นรถใช่ไหม
หมวก
อ๋อ นี่คือหมวกกัปตันนะคะ
หนูกลัว
อุ้ยน้องชิวได้นั่งเครื่องบินอ่ะได้ขับเครื่องบินด้วยอ่ะ นี่เดี๋ยวขอคุณแม่ขอนั่งข้างๆนะคะ คุณแม่จะเป็น co-pilot นะคะ อ่า อันนี้กัปตันใหญ่นะคะ ปุ่มเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
มันเยอะมากอะ
ปุ่มเยอะมาก มันต้องบังคับอะไรบ้างล่ะเนี่ย เนี่ย โอ้ เป็นนักบินนี่ไม่ง่ายเลยนะคะเนี่ย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ เราได้พาท่านเข้ามาสู่ท่าอากาศยานเชียงใหม่
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่เรียบร้อย
<laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะนี่ขับเครื่องบินนะ
มันก็เหมือนขับรถนะ
ว้าว เหมือนขับรถเหรอ
ใช่มีพวงมาลัย
ตอนนี้ขับอะไรเป็นได้บ้างแล้วคะ
ยังขับอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ยกเว้นจักรยาน
นอกจากจักรยาน
<laughs> นี้เราขับเครื่องบินมาถึงท่าอากาศยานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ไปต่อไปเราจะพาทุกคนนะคะ ไปทานอะไรอร่อยๆใช่ไหมคะ คืนหมวกเรียบร้อยแล้ว ชิว อันนี้บัตรโดยสารตั๋วเครื่องบินใช่ไหมคะ ตั๋วเครื่องบินเราจะเอาไปแลกเครื่องดื่มนะคะ ตอนนี้ปะมีเค้กด้วยอ่ะ มีขนมด้วยอ่ะ มีน้ำด้วย มาแล้วนี่เครื่องดื่มอะไรคะ พาสเทล น่ากินมาก
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ <laughs> กัปตันคะ กัปตันช่วยพาไปดูล้อเครื่องบินหน่อยดิคะ ไปนับดูก่อนสิว่าเครื่องบินมีกี่ล้อคะ
What?
What? นี่
One, two,
โอ้หนึ่งล้อละอ่ะ โอ้ด้านนี้ด้วย
eighteen.
โอ้สิบแปดล้อเหรอคะหรือว่าไงคะ
แปดล้อ
ชิวรู้ไหมคะว่าเครื่องบินลำนี้อายุกี่ปี
กี่ปีคะ
อายุสามสิบปี โอ้แล้วสามารถจุคนได้ถึงสี่ร้อยสิบหกคนเลยนะคะ สรุปแล้ววันนี้ได้เป็นนักบินไหมคะ
ไม่พาแม่มาเที่ยว
อ๋อ
แม่มา first class
แล้วก็ได้เป็นนักบินด้วยนะคะ
นักบินแบบว่านักบินล่องหน
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งใช่ไหมคะ มาสมัครงานเป็นนักบินแป๊บหนึ่งนะ
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Hello Chili. Please subscribe. Thank you.